สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะผมทรัพย์สุวรรณ์แบบพิมพ์เหล็กนะครับผมตามเคยนะครับผมวันนี้อากาศดีนะครับผมฝนตกพายุเข้านะครับผมก็เลยอยากจะมารีวิวนะครับงานตัวนี้ให้ ลูกค้า ทุกท่านเห็นนะครับผมว่าตัวนี้มันคืออะไรใช้งานยังไงนะครับ เทแบบไหน นะครับผมขนาดเท่าไหร่นะครับผมก็ตัวนี้ที่เราทำขึ้นมาก็คือจะเป็นแบบบ่อพักน้ำนะครับบ่อพักถนนนะครับ ที่ใช้กับท่อขนาด40นะครับผมตัวนี้ ใช้ขนาด40นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นงานที่ไซส์มาตรฐานนะครับ standard เลยนะครับตัวนี้นะครับผม ความกว้างความยาวความสูงนะครับผม ความกว้างก็อยู่ที่80เซนติเมตรนะครับผม80นะครับผม คูณด้วยความยาวนะครับผมคูณด้วยความยาว1เมตรนะครับ ครับไซส์นี้ไซส์มาตรฐานนะครับไซส์ใหญ่นะครับผม แล้วก็ ด้านในก็จะอยู่ที่60นะครับผม60นะครับ60ด้านนี้ก็จะอยู่ที่80นะครับผม ด้านยาว60คูณ80นะครับ ส่วนเนื้อปูนนะครับเนื้อปูนจะหนาอยู่ที่10เซนนะครับ10เซนรอบตัวนะครับ10เซนนะครับผม ทุกด้านนะครับทุกด้านด้านนี้ก็10เซนนะครับ เราจะมีตัวล็อกบังคับปูนให้อีกนะครับ ก็จะมาอธิบายว่าการใช้งานยังไงนะครับผมก็ เหล็กที่เราใช้จะเป็นเหล็กหนานะครับเหล็กที่เราใช้จะเป็นเหล็กหนาค้ำยึดทุกจุดเชื่อมเยอะนะครับไม่มีการดุ้งนะครับผมเวลาใช้งานหรือว่ายิงไวอะไรนะครับสบายใจได้เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คืออะไรรู้ไหมครับ ตัวนี้ก็คือยูคลิปนะครับยูคลิปตัวล็อกตัวหนอนนั่นแหละที่เขาเรียกกันว่าตัวหนอนนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะมีขายตามท้องตลาดอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็เราจะใช้เป็นเหล็กฉากประกบกับเหล็กแบนนะครับตัวนี้ เหล็กแบนตัวนี้ที่ใช้ก็คือ 4.5 มิลนะครับ เกือบจะ5 มิลเลยครับตัวนี้หนานะครับก็ถ้าพูดเป็นหุ่นก็เหล็ก2หุ่นนะครับหุ่นครึ่ง2หุ่นนะครับตัวนี้ที่เราใช้นะครับผม ส่วนลวดเชื่อมที่เชื่อมเราก็ใช้ตู้ใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นเชื่อม3 มิลนะครับผมรอยเชื่อมก็จะใหญ่นะครับผมแล้วมาดูที่ว่าเขาเขียนเบอร์ไว้เพื่ออะไรนะครับก็ที่เห็นอยู่ตรงกลางนี้นะครับก็คือกลางชิ้นงานเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ เบอร์ตัวเขานะครับเบอร์ชุดนะครับตัวนี้จะมีรอบตัวนะครับอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ด้านบนนะครับผม ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงมุมนะครับเขาจะเขียนคู่ไว้นะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยจับมาประกอบกันถูกนะครับจะไม่มีการประกอบผิดนะครับเบอร์4คู่กับเบอร์4ตามมุมนะครับ แล้วก็เบอร์3 ก็คู่กับเบอร์3นะครับด้านในก็เช่นกันนะครับมาดูวงในดูว่าเป็นยังไง ส่วนด้านในเนี่ยนะครับ ตัวนี้ที่เราทำไว้4ด้านนะครับตัวนี้ก็คือเหล็กเสียบนะครับเหล็กเสียบ เราจะใช้เป็นน็อตล็อกนะครับตัวนี้ใช้เป็นน็อตล็อก เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่องานจะมีการแกะง่ายขึ้น นะครับเคาะตัวนี้ออกขันน็อตออกข้อออกก็คือจบเลยนะครับงานจะไม่แตกนะครับผม ประกอบง่ายใช้งานก็ใช้ง่ายนะครับตัวนี้เราก็เสริมไว้แล้วเผื่อตีเผื่ออะไรนะครับเสริมไว้ให้แน่นหนาเลยนะครับเผื่อเคาะมันต้องเคาะออกด้านนู้นอยู่แล้วนะครับ
แบบในมีกี่ชิ้นคะ
แบบในเนี่ยจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ4ชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กอีก4ก็คือรวมเป็น8นะครับรวมเป็น8นะครับผม
แบบนอก
แบบนอกก็มี4ชิ้นเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษหน่อยนะครับสั่งพิเศษก็คือเขาอยากได้ เป็น3ทางนะครับส่วนมากบ่อพักเราจะทำแค่เนี่ยนะครับนมที่เห็นนะครับด้านในนี่นะครับ ที่ไว้สวมท่อนะครับสวมท่อ40เนี่ย
เดี๋
เราจะมีให้แค่ตรงข้ามนะครับตรงข้าม นะครับผม
ยวจะขึ้นรูปให้ดู
พอดี เวลาลูกค้าพอดีลูกค้าเขาปรึกษาว่าอยากได้3ทางแต่ถอดได้ไหมก็เลยช่างก็จัดให้ครับผม นี่อันนี้จะมีแค่ตรงข้ามส่วนตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนี่นะครับเราจัดให้ นะครับด้านนี้ก็คือส่วนมากจะไม่มีนะครับลูกค้าอยากได้ เราทำแบบพิเศษให้ก็คือแบบล็อกน็อตนะครับล็อกน็อตเราไม่ใช้เราล็อกน็อตนะครับถอดน็อตตัวนี้ออกเลยนะครับน็อตที่เรามีอยู่4ด้านนี้นะครับ4ตัวเนี่ย4ตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับคลายน็อตออกแกะออกเลยนะครับเวลาเราจะใช้เราก็มาประกอบคืนนะครับแค่นี้เองนะครับผมอยากใช้3ทางก็ประกอบ3ทาง อยากใช้2ก็แค่ถอดออกนะครับผม ตัวนี้เป็นงานไซส์มาตรฐานนะครับไซส์มาตรฐาน ทั่วประเทศ
ลูกค้าที่ไหนลูกค้าสั่งแบบอยู่จังหวัดอะไรคะ
ลูกค้าที่สั่งนี่ก็มาจากสกลนครเลยนะครับ ไกลพอสมควรนะครับท่านติดตาม
อันนี้จะจัดส่งให้ยังไงคะเนี่ย
จัดส่งทางขนส่งครับผมจะมีขนส่งมารับถึงร้านแล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสบายใจได้เลยเรื่องการขนส่งนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ5วันถึง7วันเนาะอย่างช้าสุดนะครับ ถึงมือท่านแน่นอนนะครับผม ทั่วประเทศนะครับเรา
ค่าจัดส่งลูกค้ารับได้ ไม่แพง
ค่าจัดส่งไม่แพงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ คือก็ พอดีพอดีพองามเลยครับพูดง่ายๆนะ <laughs> ไม่แพง
ไม่ถึงพันค่ะ
ไม่ถึงพันก็ถือว่าถูกนะครับตัวนี้ค่าขนส่งนะครับบ่อพัก40นี่รวมทั้งหมดก็คือ12ชิ้นเลยนะครับแล้วก็ชิ้นงานก็เป็นชิ้นงานที่ใหญ่นะครับแต่ขนส่งไม่หวั่นนะครับส่งได้นะครับผม ก็สนใจแบบพิมพ์หรือว่าอยากจะได้ไปเทนะครับผมสำหรับผู้รับเหมาหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างนะครับก็ ติดตามทางเพจก็ได้ครับเพจหลักนะครับเพจหลักก็จะเป็นแม่พิมพ์เหล็กหล่อปูนราคาถูกนะครับผม แล้วก็จะมีเพจรองก็คือร้านทรัพย์สุวรรณแบบพิมพ์เหล็กนะครับ แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
มีอะไรเสริมท้ายไหมคะ
มีให้
มีที่จะจัดส่งวันนี้
นี่ไงกำแพง
โอ้มีกำแพงอี
เดี๋ยวจะมา
กหนึ่งชุด
แนะนำกำแพงหน่อยลืมเลย
อันนี้อยู่ที่ไหน
ตัวนี้อยู่ที่มหาสารคามนะครับมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวจะให้
เตรียมพื้นที่รอได้เลยนะครับ
ยกดู ยกประกอบ
เราจะลอง ยกให้ดูนะครับว่ามันประกอบยังไงเพื่อ
นายช่างทำไมมันถึงสั้นๆอย่างนี้ล่ะคะ
จุดประสงค์คืออะไร มันสั้นก็คือว่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ยกออกมาก่อน
ค่ะ
ให้ยกออกมาก่อนที่เราทำสั้นๆอย่างนี้
ค่ะ
ที่เราทำสั้นๆอย่างนี้นะครับจุดประสงค์ก็คือการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ขนส่งถ้ายาวถึง2 เมตรกว่าเนี่ยเขาไม่รับนะครับ
เราเลยแก้ปัญหา
แต่ลูกค้าเนี่ยอยากได้2 เมตร 50ผมก็เลยต้องตัดแบ่งครึ่งเป็น2ชิ้นนะครับ2ชิ้นมันก็จะอยู่ที่125นะครับ
อ่า
อยู่ที่ 125
เดี๋ยว แนะนำทีละชิ้นก่อนเพราะ มันจะเป็นขนาดนี้เนาะ
นี่นะครับ กำแพงสูงตัวนี้กำแพงสูงเวลาเราต่อเดี๋ยวจะเดินไปด้านนู้นให้ดูนะครับ นี่นะครับประกบเข้ามันก็จะเป็นงานชิ้นเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือนี่นะครับตัวนี้ กำแพงรวมทั้งหมดนะครับ ก็คือ2 เมตร 50นะครับ2 เมตร
อันนี้คือลูกค้าสั่งพิเศษเนาะ
50นะครับ สั่งพิเศษ
เพราะว่าจริงๆทางร้านปิดยาวเท่าไหร่คะ
ก็2 เมตร 44ครับผมผลิตแค่สุดเหล็กแผ่นนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษก็ต้องทำอย่างนี้นะครับเพื่อให้มันได้นะครับ2 เมตร 50แต่เราต้องไปต่อแค่นั้นเองลูกค้าเขาก็อยากได้เราก็อยากจะให้ลูกค้ามีใช้นะครับก็ต้องทำแบบนี้นะครับ
แล้วต่อยากไหม
ต่อไม่ยากครับเดินมาดูได้เลย เดินมาดู เดี๋ยวจะบอกวิธีต่อคืออะไรยังไง
เพราะว่าเผื่อลูกค้าเขาต่อไม่เป็นใช้งานไม่เป็น
นี่นะครับเวลาต่อก็คือ นี่นะครับมันจะมีรูน็อตให้อยู่นะครับ นี่นะครับใส่น็อตตรงนี้นะครับน็อตจะมียึดทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 ตัวนะครับ5ตัว ประกบเข้าเพราะว่าตัวนี้ผมใช้กระดูกที่หนานะครับไม่ต้องกลัวดุ้งกลัวงอนะครับดูรอยเชื่อมดูกระดูกเราใช้เหล็กที่หนานะครับผม ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดุ้งนะครับประกอบก็คือใช้งานได้เลยนะครับผม
แล้วเราก็จะมีน็อตให้ด้วย
มีน็อตแถมไปให้มีPVC
ให้ตัวนั้นจะเป็นสั่งพิเศษค่ะแต่ว่าน็อตนี้จะมีแถมให้เลย
น็อตจะมีแถมให้ตัวนี้เราทำไว้เพื่ออะไรรู้ไหมครับที่เชื่อมไว้เนี่ย
อันนี้ทำเพื่ออะไรคะ
มันดุ้งนานๆไปเพราะว่าเวลาขันน็อต มันจะเป็นรอยบุ๋มบอมเข้าไปนะครับเราใส่เหล็กตัวนี้ก็คือเป็นหน้าแปลนเพื่อที่จะให้แข็งแรงขึ้นนะครับเราใส่ทุกตัวนะครับตรงที่ยึดน็อต
ก็พัฒนาแบบของเรา
พัฒนาไปเรื่อยนะครับแล้วก็มือจับ เวลายกนะครับมันก็จะหนักเรายกตรงนี้นะครับ
สะดวก สะดวกกับการใช้งาน
ครับสะดวกกับการใช้งาน
แล้วมันเป็นผลดี ตรงไหนบ้างเพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กสองชิ้น ก็เผื่อเป็นช่องเล็กใช่ไหม
ใช่เผื่อเวลาเราทำไปสุดเหลืออีกประมาณ1.20 เมตรอย่างเงี้ยครับก็คือ ใส่ช่องเล็กได้ถอดออกนะครับ
อืม
มันจะมีอยู่แล้วนะครับการเหมาทำกำแพงไม่มีพอดีเลยหรอก
ไม่มียาวตลอด
มันจะเหลืออยู่เมตรกว่ามั่งอะไรตัวนี้ใช้ต่อได้เลยนะครับ
ก็เป็นผลดีของลูกค้า
เป็นผลดีไปอีกนะครับผมแล้วส่วนเหล็กที่เราใช้นะครับไม่ต้องกลัวเลยมาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆเหล็กตัวนี้เราใช้เหล็กที่หนาเหล็กแผ่นก็ใช้เหล็กที่เต็มนะครับตัวนี้นะครับ 4.5 มิลนะครับกระดูกนะครับผม ไม่ใช่แค่เส้นเดียวนะครับประกบสองเส้นเลยนะครับประกบสองเส้นเลยนะครับ นี่ประกบสองเส้นเนี่ยไอ้ดุ้งไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ขี่รถตักเหยียบเลยนะครับโอเคไหม นะครับการใช้งาน ฉากตรงนี้เราก็ใส่ไปให้แล้วนะครับเพื่อประกบเสานะครับประกบเสามันจะไม่มีการหงายท้องหรือว่าล้มนะครับผม
ใช้คู่กับเสาหน้าอะไรบ้าง
มัน ตัวนี้ใช้คู่กับเสาหน้า5หน้า6หน้า7ได้หมดนะครับตัวนี้จะ ได้3ไซส์ คือหน้า4มันก็จะน่าเกลียดหน่อยเพราะว่ามันเล็ก <coughs> นะครับผม
เล็กไป
แล้วก็เหลี่ยมที่เราพับมานะครับดูได้ <coughs> เหลี่ยมจะสวยนะครับ
ได้ฉาก
ครับเป็นร้านที่ผมพับประจำตั้งแต่ผมเปิดร้านมาเลยนะครับร้านนี้ทำงานได้เนียบมากนะครับผม สวย เวลางานยาวๆเนี่ยเขาจะพับได้เป๊ะมากนะครับผมเวลาเทงานออกมามันก็จะสวยงามนะครับผม <coughs> แล้วก็มีสินค้ามา ให้ลูกค้าดูสองอย่างเท่านี้แหละครับเดี๋ยว พรุ่งนี้หรือปรืนนะพรุ่งนี้หยุดนะครับวันจันทร์อังคารน่าจะมีรีวิวตัวนู้นนะครับเป็น <coughs> บ่อพักนะครับบ่อพักเล็กนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ <coughs> โอ้เหี่ยวด้วย